สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพริกขี้หนูนะครับ เล็กแต่เผ็ดนะ มาอยู่ในช่วงของคลิปสั้นดีมีสาระนะครับ วันนี้จะสอนในเรื่องของการเพิ่มช่องบรรทัดใน Excel นะครับ ก่อนอื่นนะครับเราเปิดโปรแกรม Excel ขึ้นมานะครับ เปิดข้อมูลขึ้นมาแบบนี้นะครับ ถ้าเราอยากเพิ่มช่องนะฮะเราเลื่อนเมาส์นะครับมาที่แถบตัวเลขนะครับ ให้เป็นลูกศรสีดำแล้วกดคลิกปุ๊บหนึ่งครั้งนะครับ หลังจากนั้นก็ไปคลิกที่ Home นะฮะแล้วก็เลื่อนมากดที่ Insert ของผมอยู่ที่ Home อยู่แล้วนะครับ มากดที่ Insert ปุ๊บโอเค เพิ่มเรียบร้อยครับ ถ้าอยากได้ 2 ช่องก็เพิ่มกดไปเรื่อยๆนะครับ แล้วก็แนวตั้งก็เหมือนกันครับ ถ้าเกิดอยากเพิ่มแนวตั้งนะครับ ก็เอาเมาส์เลื่อนมาคลิกให้เป็นลูกศรสีดำนะครับตึ๊บหนึ่งครั้ง แล้วก็กด insert โอเค แค่นี้ง่าย ๆนะครับ สั้นดีมีสาระครับ ขอบคุณมากครับ ถ้าชอบก็กดกระดิ่ง ติดตาม Subscribe ขอบคุณครับ